พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้เมนูหมูใต้น้ำครับ นำวัตถุดิบมาตำใส่กัน ตำตำตำให้มันละเอียด ตำละเอียดแล้วก็เราก็เอามาพักไว้ นำหมูที่เราล้างแล้วหนึ่งกิโล เอามาคลุกใส่เครื่องที่เราตำ ใส่ตะไคร้ใบบักกูดลงไปให้มันหอม อัตราส่วนก็ใส่เข้าไปครับตามที่เห็นนั่นล่ะ รับประกันความแซ่บ เราก็ เราก็ล้างมือดีดี นำมือทั้งห้านิ้วของเราล่ะมาคลุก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 เข้าไป แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำขี้มือนี่ล่ะครับ เคล็ดลับ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไป คนคนให้มันได้สีสวย แล้วก็นำลงไปใส่หม้อ แล้วก็ตั้งไฟกลางกลางเลยครับ ใส่น้ำสองแก้ว สี่ร้อยมิลลิลิตร นำน้ำใส่กระทะลงไปน้ำที่หนึ่ง น้ำเดือดแล้วก็เปลี่ยนน้ำ ทำแบบนี้สามน้ำเด้อครับ หมูสิเปื่อยนุ่มหอมละมุน แซ่บแซ่บ บ่มีแข้วก็แห้นได้ครับ รับประกันโดยเชฟบ่แซ่บไปหาหมอนี่ล่ะ อันนี้น้ำที่สอง นี่ก็น้ำที่สาม เดือดแล้ว พร้อมเสิร์ฟ หอมบัดนี้ เทใส่ถาดพร้อมจวดแล้วครับบัดนี้ ลองเบิ่งเด้อครับ เมนูนี้ แซ่บแซ่บเฮ็ดง่ายกินง่าย สวัสดีครับ